เฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาดูวิธีการใช้คำว่า var กับ vart ในการตั้งคำถามเนาะคำว่า var นะคะ แปลว่าที่ไหน ซึ่งใช้คู่กับคำกริยานะคะ ที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ การมีอยู่ยังไงเรามาดูตัวอย่างแรกเนาะนายอนะ สงสัยว่านายเบียร์เนี่ยอยู่ที่ไหนนายอถามว่า var är du var är du นายเบียร์อยู่บ้านนายเบียร์ก็ตอบว่า jag är hemma jag är hemma นะคะ ส่วนอันถัดไปเนาะคำว่า bor นายอสงสัยว่านายเบียร์เนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน นายอก็เลยถามว่า var bor du var bor du นายเบียร์นะคะอาศัยอยู่ที่สตอกโฮล์มเนาะนายเบียร์ก็เลยตอบว่า jag bor i Stockholm jag bor i Stockholm ตัวอย่างถัดไปนะคะนายอนะสงสัยว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่แถบไหนเนาะตั้งอยู่ตรงไหน Var ligger Thailand Var ligger Thailand นายเบียร์เนาะก็จะตอบว่า Thailand ligger i sydöstra Asien Thailand ligger i sydöstra Asien นะคะ ประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ในภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คำกริยาเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นคำว่า sitter sitter เนาะก็นั่งอยู่กับที่ อันถัดไปเนาะ står står ยืนอยู่กับที่นะคะ ทีนี้มาดูคำว่า vart vart นะคะที่แปลว่าที่ไหนเหมือนกันเนาะแต่จะใช้คู่กับคำกริยานะที่แสดงถึงการเคลื่อนที่มาดูตัวอย่างอันแรกเนาะนายอนะคะก็สงสัยว่าเนี่ยพวกเราจะเดินทางไปที่ไหนในช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยเนาะก็เลยถามว่า Vart ska vi åka på semester Vart ska vi åka på semester นายเบียร์เนาะก็เลยตอบว่า Vi ska åka till Malmö Vi ska åka till Malmö นะคะพวกเราเนี่ยจะเดินทางไปที่มัลเมอตัวอย่างถัดไปนะคะนายอเนี่ยสงสัยว่ารถไฟขบวนนี้จะเดินทางไปที่ไหนเนาะนายอก็เลยถามว่า Vart går det här tåget Vart går det här tåget นายเบียร์เนาะก็ตอบว่า det går till Stockholm det går till Stockholm ก็แปลว่ารถไฟขบวนนี้เนี่ยเดินทางไปที่สตอกโฮล์มนะคะ ส่วนคำกริยาอื่นๆนะคะก็จะเป็น springer springer นะคะก็วิ่งนะวิ่งไปที่ใดที่หนึ่งอย่างนี้เนาะส่วนอันถัดไปนะก็ cyklar cyklar นะคะก็การปั่นจักรยานไปที่ใดที่หนึ่งเนาะมีการเคลื่อนที่นะปาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์นะแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะไว้เจอกันคลิปหน้า